สวัสดีจ้าอีกรอบอีกรอบ พี่จะลงให้แต่หัววันเลยวันเนี้ยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่กันเนาะตามในนี้เนาะ แบบสบายสบาย แบบ พี่สบายเลยวันนี้คิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรก่อน อันไหนมาก่อนทำก่อน จะได้ไม่ต้องนี่เนาะเราจะได้ไม่ต้องรอหรือว่าพี่ไปทำช่วงเวลาหวยใกล้ออกนี่มันไม่ทันน่ะ นะ เนี่ยพี่ให้สามรัฐไปก่อนนะ นี่นะ เนี่ยสามรัฐคืนนี้นะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมเล่น3ตัวด้วยตัวละบาทตัวละบาท6ประตูนะ10 ชุดก็60 บาทเนาะ เอาตามนี้เนาะ ก็ได้นะกำไรนะถ้าเกิดได้นี่นะ ถ้าเกิดได้สักรัฐหนึ่งก็ สบายสบายนะ เนี่ย หรือจะเอารูดเจาะรูด วิ่งรูดวิ่งรูดเนี่ยสามรัฐเลยนะ พี่เด่นให้04นะ แล้วต่อมาก็นี่เลย นี่เลยเอากล้องมันอะไรเนี่ยแล้วพี่ทำอะไรเอียงๆนะโอ้ยตายละ แม่คุณเอ้ย ยังก็เคยไม่เคยจับ นี่ ทีนี้สวยหรูเลยนะเห็นทุกตัวเห็นชัดเนาะ เนี่ย ครบปะเนี่ยครบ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  นี่นะเจาะให้แล้วด้วยค่ะกลับด้วยนะ ไม่ใช่ไม่กลับนะตับแตก พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น กลับมั่งกำไรนิดหน่อยก็เอานะตัวละบาท2 บาทไม่ต้องโลภมากนะเอาน้อยๆเราสะสมวันละ40 50เนี่ย เราก็โอเคแล้วนะทำให้เราสนุก เราไม่ต้องโลภมาก ถ้าโลภมากโหเล่น ตัวละ50ตัวละ100โหจะไหวไหมถ้าเกิดไม่เข้าแต่พี่ขอเน้นนะรัสเซียนะทุกวันนะรัสเซียพี่ว่าจะเข้าทุกวันเลยนะ เลขชุดนี้นะ เลขชุดนี้นะ แต่ว่าเนี่ย พี่รู้ไหมพี่ทำ2ดาวแยกกันนะวันนี้นะ มีไม่เหมือนกันแค่2 2กับ7มี2กับ7นี่พี่ก็เลยเอา2มาใส่นี่ แล้วเอา7ไปเอาออกนะ เอา2มาใส่เพราะพี่ชอบ2ลองเปลี่ยนดู เอา7ออก นะสามรัฐนะ แต่ส่วนดาวน่ะ2ดาวน่ะ เลขจะคล้ายกันเลยวันนี้ ก็พี่บอกแล้วว่ามี2กับ7ที่ไม่คล้ายกันมี2ตัว ดูซิว่า ดาวไหนจะปังกว่ากันนะพี่แยกทำแล้วนะลองดูนะ ถ้าสมมติว่า ดาวปกติไม่ออกพี่จะทำแต่ดาววีนะ เพราะว่าจะเข้าดีของเขาอยู่ แต่นี่ลองลุ้นทั้งสองดาวว่า เลขที่มี2กับมี7อันไหนจะปังกว่ากัน ประมาณนี้นะคะ ว่าอันไหนจะเข้าดี พี่จะทำแยกเลยถ้าเข้าดีทั้งสองอันเนาะ เพราะปกติจะทำรวมไง ลองอีกที ลองอีกสักตั้ง เมื่อคืนก็เข้าแต่รูด โอ้ยตายแล้ว เจาะก็ไม่เข้าเนาะ น่าเสียดายมาก อุ้ยเอามาใส่อะไรเนี่ย ประมาณนี้นะคะน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทั้งหลาย ประมาณนี้นะสามรัฐเตรียมไว้ให้เลย จะได้ไม่ต้องทวงกัน บางครั้งก็ลืม โอ้ยไปเปิด กว่าจะทำอ้าวอยู่ไหน ทำไว้แล้วอยู่ไหนละหากว่าจะเจอกระดาษนี้เต็มโต๊ะเต็มเตียงไปหมดเลย อยู่ห้องคนเดียวยังกับอยู่กับ10 คนน่ะ รกมาก เตียงนี่มีแต่กระดาษมีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย ถ้าถ่ายให้ดูนี่นะโห เขาเรียกว่าบ้านแมวเปล่า <laughs> รกค่ะรก อ่ะ ไม่ต้องนอกเรื่องเนาะเราเนาะ เนี่ย ทะเลถลายไปโน่นเลย โอเคนะคะ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนี่คือแนวทางนะคะ แนวทางอย่าเยอะอย่าเยอะ ประมาณนี้ค่ะ จากพูดเพราะๆหวานๆกับเขาจังเขาพูดยังไงอะ คนโกหกไม่เป็นจะพูดหวานไม่เป็นนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ชมน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย เจอกันคืนนี้ค่ะ วันนี้แหละทั้งวันลงคลิปไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ